ก็ต้องยอมรับว่าตราบใดที่มนุษย์เราอะนะครับ แล้วคนในสังคมยังมีความโลภ
อืม
ความ หลง ในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้
อืม
หรือหลงในเขาโฆษณาชวนเชื่อว่าได้เงินมาง่ายๆ
ค่ะ
โดยการไปหาสมาชิกเพิ่ม
ค่ะ อืม
หรือการซื้อของแบบนี้แล้วจะได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปหาสมาชิกเพิ่มก็จะได้เงินเพิ่มอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งดาราที่อาจจะตกเป็นเหยื่อว่านอกเหนือจากการเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วถ้าบอกว่า
อืม
หาสมาชิกมาเพิ่มว่าจะได้ส่วนแบ่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็เมื่อนั้นสังคมไทยก็ยังตกอยู่เป็นเหยื่อ เรื่อยๆและเสมอไป
อืม
เพราะฉะนั้นในเคสของดิไอคอนก็คงเป็นอีกหนึ่งกรณีอุทาหรณ์นะครับว่าต่อไปเราต้องใช้ปัญญามากขึ้นในการรับฟังข้อมูลข่าวสาร
อืม
แล้วก็
ค่ะ
คนแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ต่างแตกต่างกันนะครับฉะนั้นก็ทำให้เต็มที่ในบทบาทหน้าที่นั้น
อาค่ะ
เช่นเหมือนเนี้ยนักวิชาการให้ความรู้ให้ข้อคิดแง่คิดมุมมอง
อา
หรือสคบ
ค่ะ อืม
กำกับดูแลระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไปสนับสนุนให้รางวัล แต่ปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่ทราบผลการสอบสวนเลยนะครับพี่ปู ของสคบใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าไม่รู้ผลไปถึงไหนแล้วนะครับก็ข้ามปีกันมาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้กลไกเหล่านี้มีประสิทธิภาพเพียงพอ
อืม
ผมว่าคนจะตกเป็นเหยื่อน้อยลงครับ